เออ
เดี๋ยว
ผมเป็นชาวบ้านแถวนี้ครับ ผมเจอตรงนี้เลยครับ ผีครับ
สวัสดีครับ เรามาถึงสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง จังหวัดลพบุรี อำเภอท่าวุ้ง มีเหตุการณ์ที่น่าระทึกขวัญท้าความเมื่อ 20 ปีที่แล้ว สถานที่แห่งนี้
กูขอเสียงมึงดีๆได้ไหมเอาแบบดีๆอ่ะ
เออกูเบื่อแล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยกูดูเขามาเยอะแล้วเอาแบบเอาฮาๆแบบยังไงอะ
แบบ
ไม่น่ากลัวเอาแบบไม่น่ากลัว
เอาแบบล็อกๆอ่ะได้ไหม
รถบัมป์อะ
ล็อกๆอ่ะขอแบบล็อกๆเลยอ่ะแบบ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่อย่างนี้ เอาแบบเหมือนรถบัมป์มันดีเจรถบัมป์พูดเลยอะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาวันนี้
อ่ะเอา
สวัสดีครับเรามาพบกับบ้านร้างแห่งหนึ่ง ได้มีผู้หญิง และ สามี เชิญเรียกเข้ามาทางนี้เลยครับเรียกเข้ามาทางนี้พ่อแม่พี่น้องครับ
เฮียไม่ใช่
มีผู้หญิง ถูกสามีซ้อมตาย โดยการชก เนื่องจาก สามี มีปัญหาเรื่องจก อะไรก็ไม่รู้
ไหนขอลองสักสั้นสักหนึ่งที
นี่ยังคงเป็นปริศนาที่เราต้องค้นหาในบ้านแห่งนี้
ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในดูนะครับ
งานใครงานมึงสินะ เริ่มเลย
ขอที่ขอธรรมดา
แน่น
เลย
ขอไปเลย
เอาเลยเหรอ่ะเอาจริง
เออ
เลย
ไม่ใช่แล้ว
ขออย่างนี้ธรรมดาไปเอาสามชาติดีกว่า
ขอสามชาติขอสามชาติ
เขาไม่ชอบแล้วเมื่อกี้เขาไม่ชอบต้องเปลี่ยนแนว
พอได้เรียกตลกแล้ว
ขอดี
ๆ
เออ
สวัสดีครับ ผมขอเข้าไปหน่อยนะครับ
เออได้อยู่ ครับตามเข้ามาเลยครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าบ้านแห่งนี้แล้วนะครับ ก็จะแนะนำแขกรับเชิญของเรานะครับ คือคุณต้นครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมนี่จะมา ท้า ผีนะครับผม
ครับ
ก็ เป็นไงครับจะ ความรู้สึกตอนนี้
วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะ บอกไม่ถูกครับผม
ขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกครับผม
ทำไมกลัวผีเหรอ
ปวดขี้
ทุย ตลกเรื่อยเลยมึงอ่ะ
ตอนนี้ครับก็มาอยู่ภายในบ้านครับสังเกตจะมีผ้าสามสีเมื่อสักครู่นี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย
หล่นได้ไงวะน่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับที่จะมาล่าท้าผีกันในบ้านหลังนี้เดี๋ยวมาถามความรู้สึกแขกรับเชิญของเราว่ารู้สึกยังไงครับ
โอ้ตอนนี้ผมรู้สึก ตื่นเต้นครับผมแต่ผมไม่เคยไม่หวั่นครับแต่ผมไม่ลบหลู่ครับ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ 100% ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว ติดตามชมได้เลยครับ
ก็กดอะไรบ้างนะพูดก่อนพูดเองพูด
ภารกิจแรกของเรานะครับเราจะให้ผู้กล้าของเรามานอนที่ผู้หญิงนอนตายตรงนี้นะครับ
ครับคุณเบียวครับคุณเบียว
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ต่อมานะครับ
ได้ยินครับเบียว
ครับภารกิจที่2ของเรานะครับเราจะให้ ผู้กล้าของเรามากินกล้วยกับน้ำดื่มนะครับอิชิตันนะครับ ซึ่งเป็นเอาไว้เส้นไหว้นะครับ ภารกิจที่3นะครับเราจะให้ ผู้กล้าของเราขึ้นไปนั่งบนนั่งร้านนะครับซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ผู้หญิงโดนแฟนต่อยตกลงมาตายนะครับ
ฮัลโหลครับคุณต้น
ครับคุณเบียวครับผม
คุณเห็นบ้านที่อยู่ตรงหน้าคุณหรือเปล่าครับ
เองครับ
คุณเดินขึ้นไปในบ้านร้างแห่งนั้นเลยครับ
ครับผมครับผม
เดินไปขึ้นไปเลยครับ
ผมเดินมาแล้วครับ คุณเบียวครับ
ครับเดินขึ้นไปแล้วเปิดประตูเข้าไปเลยครับคุณต้น
เปิดประตูเลยเหรอครับ
ขอก่อนครับบอกเขาก่อนบอกเขาก่อนครับบอกว่าผมกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ
ผมกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ
คุณ ตอนนี้คุณเห็นที่นอนที่อยู่ทางขวามือคุณไหมครับคุณต้น
เห็นครับเห็นครับ
คุณเดินเข้าไปนะครับ
ครับ
ครับปูที่นอนออกมาแล้วคุณก็นอนบนที่นอนก่อนนะครับ
ได้ครับ นอนเลยเหรอครับ
นอนลงไปนะครับนอนลงไป
นอนแล้วครับ
คุณเห็นหมอนที่คุณหนุนหัวอยู่หรือเปล่าครับ
เห็นครับ
คุณมาวางไว้ตรง ท้องคุณเลยครับ
ตรงท้องเหรอครับ
ครับหมอนใบนั้นแหละครับที่คุณจับครับ
อ๋อครับครับวางแล้วครับ
แล้วคุณก็คุณต้นพูดตามผมนะครับ
ครับ
ขอให้คุณผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ขอให้คุณผู้หญิงนี้อยู่ในบ้านหลังนี้
จงมาอยู่ใกล้ๆผม
จงมาอยู่ใกล้ๆผม
นะครับแล้วคุณต้นปิดไฟสักครู่นึงนะครับ
ครับ
คุณรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้คุณต้น
พูดใหม่ดิ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีอะไรมาอยู่ข้างๆซ้ายมือผมครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
เหมือนมีคนวิ่งผ่านครับ
คุณต้นลุกขึ้นมาแล้วครับ
ครับครับลุกเหรอครับ
ครับผมเอาหมอนวางไว้ครับ
ครับผมทำแล้วครับ
ตอนนี้คุณเสร็จภารกิจแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกภารกิจที่สองนะครับ
ได้ครับผม ตรงไหนครับ
คุณเห็นแท่งธูปกับของเส้นไหว้ทั้งหมดไหมครับ
อ๋อเห็นครับ
คุณ เห็นกล้วยที่วางอยู่ข้างหน้าไหมครับ
อ๋อเห็นครับ
คุณเชิญดวงวิญญาณมาเลยครับ
ครับ
บอกว่า ดวงวิญญาณผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ดวงวิญญาณผู้หญิงอยู่ด้านหลังนี้
มากินกล้วยด้วยกัน
มากินกล้วยด้วยกัน
แกะกล้วยกินเลยครับ
แกะกล้วยเหรอครับ
แกะกล้วยครับ
เฮ้ยครับ เฮ้ยครับ
กินครับแล้วเปิดขวดน้ำครับ แล้วกระโดดให้ดังเอื้อกเอื้อกนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็พูดตามผมนะครับ
ครับ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
โอกาสหน้าเชิญมาเลี้ยงใหม่นะ
โอกาสหน้าเชิญมาเลี้ยงใหม่เนอะ
ครับเอาคุณลุกขึ้นมาครับ
ครับ
เห็นทูปที่อยู่ข้างหน้าคุณไหมครับ
เห็นครับ
ไหว้3 ครั้งแล้วก็เดินออกมาเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วบอกว่าผู้หญิงจ๋า
ผู้หญิงจ๋า
เจอกันใหม่นะจ๊ะ
เจอกันใหม่นะจ๊ะ
ครับผมเสร็จภารกิจที่2ไปแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับภารกิจที่3ของคุณคือมีหน้าที่ขึ้นไปนั่งตรงไม้วางข้างบนนะครับ
ครับผม
เชิญคุณต้นขึ้นไปเลยนะครับ
ขึ้นอย่างไรวะเนี่ย ผมขึ้นมาแล้วครับ
ผมจะบอกอะไรคุณต้นให้ฟังสักนิดนึงนะครับ
ครับ
ที่นั่งร้านแห่งนี้คือเป็นสถานที่ที่ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนสาวนะครับถูกสามีต่อยตกลงมาตายนะครับที่อย่างนี้
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้เชิญคุณต้นนั่งห้อยขาลงมาด้วยครับ
ห้อยแล้วครับผม
แล้วเดี๋ยวคุณต้นพูดตามผมนะครับ
ได้ครับ
ขอเชิญดวงวิญญาณผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนี้
ขอเชิญดวงวิญญาณผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนี้
มานั่งเล่นด้วยกัน
มานั่งเล่นด้วยกัน
ครับแล้วคุณเงียบสักครู่นึงนะครับเพื่อจะส่ง สัมผัสถึงเขานะครับ คุณต้นรู้สึกอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ผมรู้สึก วูบหลังครับ
ครับเชิญบอกว่า ถ้าผู้หญิงอยู่จริง
ถ้าผู้หญิงมีอยู่จริง
ให้ทำให้ผมได้รู้สึก
ให้ทำให้ผมได้รู้สึก
ได้สัมผัส
ได้สัมผัส
และรับรู้
และรับรู้
ครับนั่งคุยสักพักนึงนะครับ คุณต้นรู้สึกไงครับตอนนี้
ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมยังไงครับมีความรู้สึกตอนนี้ยังไงครับ
วูบๆเย็นๆหลังครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณต้นลงมาจากที่นั่งร้านนะครับ
อ๋อได้ครับ ผมลงมาแล้วครับผม
ครับเป็นอันเสร็จภารกิจที่3นะครับ
ครับผม คุณเบียวครับ
ครับเดี๋ยวได้เสร็จสิ้นภารกิจลงแล้วนะครับเดี๋ยวรอทีมงานเราเข้าไปรับนะครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวรอยืนยันจากทีมงานก่อนนะครับสักครู่
ได้ครับผม
เดี๋ยวทีมงานเข้าไปรับนะครับคุณต้น ครับรอสักครู่ครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทำภารกิจสำเร็จครับตอนนี้
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับผมไม่มีอะไรมันเท่านี้เลยก่อนเลยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวทางเราจะมอบมีเงินรางวัลมอบให้ครับกลับไปที่สตูดิโอที่เราถ่ายทอดกันนะครับ
ครับ
อันนี้จะมอบเงินรางวัลให้กับผู้ล่าท้าผีที่สำเร็จนะครับ เป็นเงินรางวัลทั้งหมดมูลค่า
500 บาทครับ
500 บาทเอง ล่าแทบตายผมได้500เองเหรอครับ
ครับผมไป พอดีไอ้สปอนเซอร์ไม่ค่อยดีครับ
เอาละครับ
ครับผม อันนี้ส่วนตัวนะครับ ครับผม
500ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปยืมต่อนะ
เอายืมได้อีกเหรอครับ
ผม
แล้วเงินทางรายการนี่ผมไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ อันนี้เงินส่วนตัวครับ เดี๋ยวให้ไว้เฉยเดี๋ยว ตอนจบรายการเดี๋ยว
ครับครับ
ป๋องพี่ป๋องงบหมดพี่ป๋องงบหมดพี่
Okay. Yeah.